สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจัดให้เลยเจ้าพ่อสาย touring ผมเรียกว่าเบอร์ต้นๆของ Honda ก็ได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า Honda NC 750X คันนี้เป็นรถเกียร์ DCT นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะ รถปี 2015 ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาดแต่งพร้อม touring เลย พร้อมเดินทางหล่อเลี่ยมขนาดนี้ มาดูกันเลยครับ ของแต่งอย่างแรกคืออะไรนะหูอย่างแรกนี่ท่องเป็น 10 รอบเลยนะ ชิวหน้า Mudskipper ใช่ไหม ชิวหน้าของเราเป็น Mudskipper นะครับผมของค่าย Fox Rider Shop ปรับได้นะ ปรับชิวก็คือหมุนตัวนี้ยกขึ้นยกลงได้เลย ปรับไวต่อมานะครับผมเป็น crash bar ตรงรุ่นเลยนะ พร้อมสปอตไลท์4ดวงนะครับแต่ลมยางคอซ่านะครับยางใหม่มากใหม่มาก พร้อมเดินทางเลยบอกแล้วว่ารถ service จริง ไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับ เปลี่ยนเป็นตัวโฉมใหม่แล้ว กระจกแต่งการ์ดแฮนด์ซ้ายขวาเลย ก็คือเกียร์ออโต้เลยนะคันนี้ บิดอย่างเดียว พักเท้าเขาเรียกทรงวิบากนะ ทรง touring เลย ผมใช้ตัวนี้อยู่เหมือนกัน เวลายืนขับนิ่งๆเลย ท่อเป็นท่อของปี 2019 นะครับ เพราะว่าท่อเดิมของเขาจะเป็นอ้วนๆหน่อย อันนี้เปลี่ยนมาแล้ว ต่อมานะครับผมปี๊บเดินทางพร้อมเดินทางเลยปี๊บซ้ายขวาเป็น K2 Adventure ทนทานเป็นปี๊บอลูมิเนียมนะ ส่วนหลังจะเป็นกล่องนะครับผมกล่องสี่เหลี่ยม สีสวย รถแทบไม่มีรอยล้มเลยนะครับ มาดูสีธงสีถังบ้าง คันนี้ผมแจ้งไปยังกุญแจ 2 ดอกนะครับผม สีเสือถังสวย ถังน้ำมันเปิดยังไง ถังน้ำมันอยู่ใต้เบาะ อันนี้เปิดถังน้ำมันปุ๊บ หมุนหักซ้าย เปิดถังน้ำมัน นี่น้ำมันอยู่นี่นะ หักขวาก็จะเป็น U-box นะครับ ว้าบสวยปิ๊ง ปิดใต้เบาะครับก็คือดึงตัวนี้ขึ้นปุ๊บอ๋อ นิ่มนวลแจ่มแจ้งอรชรว้าเดี๋ยวผมจะขออธิบายเรื่องเกียร์ DCT คันนี้ก่อนนะครับผมเกียร์ DCT ก็เหมือนเกียร์ออโต้เลย เราเริ่มอันดับแรกเลยนะ อันดับแรกคือเบรกมือปุ๊บเบรกมือขึ้น ขึ้นอย่างนี้เวลาจอดเราดึงเบรกมือ แต่อย่าลืมปลดนะครับ เวลาวิ่งปลดก็เป็นตัวนี้ปุ๊บเบรกมือสวิตช์ก็จะหายไปแล้ว ส่วนเข้าเกียร์นะครับผมเกียร์มีทั้งออโต้และ manual นะฮะใส่ที่แรกก็จะเป็นตัว D D1 ก็จะเป็นวิ่งเป็นออโต้ธรรมดานะครับผมพอกดปุ่มนี้อีกทีนึงปุ๊บ S Sport นะฮะก็จะเพิ่มความแรง ส่วนถ้าคนไม่ชอบออโต้แล้วปรับ manual ได้นะครับ ปุ่มปรับอยู่ทางนี้นะฮะ AT MT ออโต้และ manual ปรับหนึ่งที่ปุ๊บตัว S จะหายไปตัว D จะหายไป แต่เลขยังอยู่นะครับ เรามาปรับเกียร์เล่นได้นี่ ปรับเกียร์อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือลดเกียร์ลงด้านบนก็คือบวกเกียร์ขึ้นนะครับผมตอนนี้รถยังไม่วิ่งยังไม่เคลื่อนที่ก็คือยังใช้ไม่ได้นะส่วนนี้ก็เป็นเกียร์ว่าง ใส่ปั๊บตรงนี้เป็นเกียร์ว่างง่ายๆครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 32,000 รถสวิตเรียบร้อยนะครับผม ฟังเสียงท่อกันเลยนะครับ อ๋ออันนี้ผมใส่เกียร์ว่างอยู่นะ เกียร์ว่างล้อจะไม่หมุนนี่เราใส่เปิดปุ๊บหมุนเลย แต่ไม่แนะนำนะ <laughs> เสียงดีต้องเบรกก่อนฟึบให้เกียร์หยุดก่อนให้ล้อหยุดปุ๊บเราใส่เกียร์ว่างปั๊บ โอเคเกียร์ว่างแล้ว มาดูระบบไฟต่างๆว่าและไฟสปอตไลท์นะครับเป็นยังไงบ้างหล่อแค่ไหน สปอตไลท์4ดวงนะครับผมนี่อันนี้เปิดปิดไฟสปอตไลท์เปิดปิดที4ดวงนะครับนี่ สูงต่ำ ต่อไฟ ไฟเลี้ยวซ้ายขวา สมบูรณ์สมบูรณ์มาก ขวา ซ้าย อ่ะไฟเบรก โอเค เบิ้ลอีกที นุ่มขออนุญาตดับเครื่องสำหรับเจ้า Honda NC 750X คันนี้นะครับผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ 149,000 นะครับผมตบมือ แล้วรถเป็นเกียร์ออโต้ด้วยเกียร์ DCT นะราคานี้บอกให้เลยต้องรีบจับจองนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมจัดไป 3,000 จบทุกขั้นตอนผ่อนเพียง 4,100 กว่าบาท 60 งวดเท่านั้นสงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ 089-121-8309 ผมอาร์มจากร้านARM UTCC เลียสายหรือจะดูตัวจริงก็ได้นะครับรถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามบรรท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ถึงยังไงปักหมุดมาเลยร้านARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไลน์แอด @ARM UTCC ลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับผมมีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมงและช่วยกันให้คะแนนด้วยนะครับผมว่าสวยของผมกับสวยลูกค้าสวยเดียวกันหรือเปล่าเต็ม 10 คะแนนให้เท่าไหร่ส่วนคันนี้ผมให้ไปเลยนะ 9.5 แล้วสวยเลี่ยมของจริงเลยอะ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กเซอร์วิสใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ